เอ้ยมีอะไร
กลางสัปดาห์นี้เจอใครกันครับพี่
บาเยิร์นมิวนิก
พี่คิดว่าจะได้เจอแจ็คสันไหมครับ
คิดว่าจะได้เจอแจ็คสันไหมอ่ะ โอ้ยนาทีนี้แจ็คสันก็บอยาน
จริงดิพี่
จริง
แล้วพี่คิดว่าจะคว้าสามแต้มได้ไหม
สามแต้ม สามแต้ม
โอกาสเป็นไงพี่
มีสิทธิ์แพ้ แต่ก็มีสิทธิ์สู้ เฮ้ยชุดนี้มีสิทธิ์สู้นะ อืม
แล้วพี่ไม่คิดว่าบาเยิร์นจะชนะเหรอครับพี่ในเกมนี้
เอ้ยเราเชียร์เชลซีถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ครับพี่แล้วพี่ไหวไหม
เฉือน
พี่ให้สกอร์เท่าไหร่
เล่นที่บ้านบาเยิร์นใช่ไหม
ใช่ครับผมเล่นที่บ้านเขาเลยครับ
สองหนึ่ง
แล้วใครยิงครับพี่
สัวเปโดยิง แล้วก็เอนโซยิง
แล้วอีกลูกหนึ่งของบาเยิร์นครับพี่
อีกลูกหนึ่งใครยิงหนึ่ง ของบาเยิร์นเหรอ เฮร์รี่เคนปะเฮร์รี่เคนมงจอจอ อืม จากลูก set piece นะ
ทำไมถึงคิดว่าเสียจากลูกตั้งเตะครับพี่
โอเค เพราะว่า นัดที่แล้วเชลซีก็หลวมหลวมจัดเลย set piece คิดว่าน่าจะ เฉือนไป สองหนึ่งเชลซี ชนะ